สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไป กินหมูกระทะกันนะครับ
ไม่ใช่
ตอนเช้า
ไปว่ายน้
9:14 นาทีเราจะเปิดมื้อแรกกันก่อน หมูกระทะ
ำเราจะทำ challenge อะไรกัน
อยากได้ 50 เมตร ต่ำกว่า
มันจะได้ดีไหม
45 วิครับ
1 hour later. 2 hours later. 2,000 years later.
มือเก่งอย่างนี้ เริ่มจากนี้ เนี่ยคือจังหวะดึง นี่คือดึงน้ำที่เขาเรียกว่าดึงน้ำแล้วก็จังหวะนี้จังหวะสุดท้ายปุ๊บคือผลัก ดึงเสร็จก็คือจังหวะสุดท้าย แล้วก็ยกศอกปล่อยศอก ศอกขึ้น แล้วค่อยๆ ดึง ผลักให้สุดยกศอกขึ้น หลังช่วยเวลาว่ายเราไม่ได้ว่ายแค่แขนเราใช้หลังดึงช่วยดึง แต่ตอนเงยหน้าว่ายตัวมันเลยจมก้มให้มันพอดีกัน แต่เมื่อกี้ว่ายดีมากเลยนะ ดูดีมาก จังหวะไหลดีมากเลย พร้อมไหมคะสำหรับการทำ PTS
พร้อมครับ
high five ก่อน
จะไปครับ
พร้อมไปเอ๊บ ตอนนี้40 วิแล้ว ที่ทำได้นะคะ ให้ทาย
50
50เหรอ ดูเวลาแลบดิ โอเคนะ ความเหนื่อยเต็ม10ให้เท่าไหร่
แปดเลย
8เลยเหรอ
8 9หายใจไม่ทันอะ
ต้อง มีอะไรปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงไหม
ทุกอย่างเลย ว่ายน้ำหายใจหายใจ
หายใจเรื่องหายใจเหรอ
เออ
แล้วคิดว่าตัวเองทำได้ดีเรื่องไหนมั่ง
ไม่รู้มัน มือมั้ง
มือจับน้ำดีขึ้นนะ
เออ
เวลาผลักตัวพุ่งเดี๋ยวไปดูในคลิป
แต่ขาบางทียังลืมอยู่เลย
ขาไม่เป็นไรขาก็เคาะตามจังหวะแขนไปก็ได้ เยี่ยมมาก เอาไป
แล้ววันนี้ลุยต่อไหม
ไฮไฟ
ว่ายต่อใช่ไหม
อะไรนะ ไว้ต่อไว้ต่อ
I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter.
เหลืออีก2รอบสุดท้ายนะคะวันนี้ มีคนกำลังจะตาย
เหนื่อยชิบหาย
เหลืออีก2รอบ ไปกัน
อาจจะบวกเป็น10รอบ
โอ้ย
การตัดเล็บ
อันนี้คือ ชิ้นส่วน ของ นักเรียนที่นี่นะคะเป็นไงบ้าง
สนุกดีนะ
Day 1
หลักสูตรเร่งรัด
ด้วยความที่ว่ายน้ำเป็นอยู่แล้ว
ใช่เหรอ
เธอใช่
ไม่เป็นนะ
เธอว่ายน้ำเป็นอยู่แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ เอาคะแนนไปเลยวันนี้
10
0 เต็ม 10ไม่ใช่ <coughs> เราให้9 เต็ม 10
ชิบหาย
แต่วันนี้สิ่งที่ทำได้ดีคือ มือจับน้ำดีขึ้นพักต่อ25น้อยลงแล้วก็ว่ายดูดีขึ้นดูแข็งแรงขึ้นหลังจากที่ไม่ได้ว่ายมานานว่ายล่าสุดคือที่ไหนที่มอเลยปะ
ที่มอ
ที่มอ
นานแล้วปะกี่เดือนแล้วปะ4-5 เดือนนะ
ตอนนี้เดือน15 เดือนเพราะว่าตอนนั้นมอปิดตอนพฤษภา
เออ อืม
ตอนนี้ตุลาคมแล้ว5 เดือนที่ไม่ได้ว่ายแต่กลับมาว่ายก็โอเคนะ
แล้วค่อยกลับมา
challenge สำหรับวันนี้ก็คือยังทำไม่ได้แต่ ก็ต้องฝึกกัน
ต่อไป day 2 day 3นู่นน่ะ day ที่แบบ <laughs> 5 ปี
<coughs> 5 ปีผ่านไปเวลาเท่าเดิมนะคะ
5 ปีผ่านไปเวลาเท่าเดิม
ครั้งถัดไปก็จะมา อัปเดต ว่า performance เป็นอย่างไร จะดีขึ้นไหมหรือ
แย่ลง
ดีขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าทำไมรู้ไหม
เพราะว่า
เพราะว่าเราเก่ง
สุดยอดโชว์โชว์โชว์ เพิ่มเวลาว่ายน้ำไม่ใช่ไหม ลดเวลาการว่าย
นี่นะ ช่วยให้
ช่วยให้ลอยตัวอยู่ในน้ำ
ว่ายได้เร็วขึ้น <laughs> สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมา ว่ากันอีกที ไม่
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งถ้าชอบเยอะก็กด2ที
<laughs> มันก็อันออกดิ
ถ้าชอบแบบสุดๆเลย กด40ที กดไลค์40ที
โอ้ช่างมันเถอะไปแล้วทุกคน
ไม่แต่ถ้าชอบสุดๆเลยทำไง
ทำไง
กดอย่างนี้ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
<laughs> บ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็
สวัสดีครับ
ขอบคุณและ สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ